ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสมุนไพรที่ ช่วยรักษา เรื่องโรคโควิดได้นะครับแล้วก็สามารถหามาใช้เองก็ได้นะครับโรคโควิดเป็นโรคที่เป็นภัยเงียบที่น่ากลัว ช่วงใหม่ๆนะครับช่วงปี สองสาม ปีที่แล้วนะครับที่โรคนี้เข้ามาใหม่คนจะกลัวและหวาดระแวงมากๆนะครับพี่น้องก็ยังไม่มองหน้ากันเลยนะครับแต่ทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องปกตินะครับกลายเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยสนใจแล้วก็ไม่ป้องกันตนเองไม่มีการกินช้อนกลางไม่มีการล้างมือไม่มีการใส่แมสแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวณทุกวันนี้นะครับทั่วโลกนะครับมีคนติดเชื้อโควิดประมาณ หกร้อยล้านคนนะครับแล้วก็ คนที่สะสมก็หลายล้านคนอย่างประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีการติดโควิดแล้วนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยและโควิดด้วยประมาณหกล้านคนนะฮะ ครับอาการที่แสดงออกว่าเราจะเป็นโควิดหรือเราจะเป็นไข้ง่ายๆนะครับจะมีอาการเจ็บคอนะครับมีเสลดนะฮะแล้วก็แน่นจมูกหายใจไม่ออกแล้วก็ลิ้นไม่รู้รสตาผ้ามัวนี่คืออาการของโรคโควิดหรือคนที่จะเป็นไข้เป็นร้อนในคือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะ ครับแล้วก็การฉีดวัคซีนนะครับฉีดวัคซีนกระตุ้นนะครับเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกนะฮะการฉีดวัคซีนไม่ใช่ว่าเราจะไม่ติดเชื้อนะครับการฉีดวัคซีนหรือรับวัคซีนแล้วนะครับก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนนะครับบางท่านแพ้วัคซีนนะมีอาการอย่างเช่นหน้ามืดตามัวตาลายหายใจไม่ออกมีอาการอ้วกนะครับแล้วก็ถ่ายอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสมุนไพรทีเด็ดที่สามารถนำมาช่วยหรือนำมาถอนพิษตรงนี้ได้นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำในสมุนไพรยาต้มเช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะคือจะช่วยนะฮะช่วยคนที่แพ้วัคซีนนะครับไม่ว่าวัคซีนโควิดนะหรือวัคซีนแก้ไข้หรือแก้ร้อนในหรือวัคซีนที่เข้าสู่ร่างกายนะฮะจะมีอาการเช่นที่เราบอกไปขั้นต้นนะครับเราก็จะมีสมุนไพรที่แก้ตรงนั้นได้นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแล้วก็สามารถหามาใช้ได้ทุกท่านนะครับ ก็จะมีนะฮะ นี่ครับ หอมแดงเช่นเคยนะครับหอมแดงก็ช่วยบำรุงเลือดนะครับนะแล้วก็ ใบลังจืดนะฮะใช้ประมาณ ห้าใบนะฮะช่วยถอนพิษนะครับใบลังจืดนะครับ แล้วก็ว่านกาบหอยนะ ว่านกาบหอย ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับว่านกาบหอยใหญ่และก็ว่านกาบหอยแครงนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ใบเตยสามใบเช่นเคยช่วยขับปัสสาวะเท่านี้นะครับวิธีการที่มีอาการแพ้สมุนไพรแพ้อาหารแพ้ของทะเลนะครับหรือว่าแพ้สารกันบูดก็สามารถทานได้วิธีการต้มใช้สมุนไพรเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการใช้น้ำก็ใช้น้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะครับต้มแค่พอเดือด ทานตอนน้ำอุ่นๆนะครับ หรือว่าทานจนหมดน้ำสมุนไพรก็ประมาณ สอง วันนะฮะ เราก็จะมีอาการหายหรือสบายโล่งนะ หายใจก็จะโล่งขึ้น การที่เราวิงเวียนก็จะหายไป การที่เราฮากหรือเราอ้วกก็หายไปนะครับ แต่ถ้าคนที่อ้วกมากๆนะครับ ถ้าคนที่อ้วกเยอะๆ ขอให้เพิ่มเติม ตะไคร้นะครับ ใช้เง่าอย่างเดียวนะครับ หนึ่งเง่านะครับ หั่นใส่ลงไปในยาต้มตัวนี้นะครับ ใช้ตะไคร้นะครับ หนึ่งต้นนะฮะ หั่นซอยเฉลียงนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในยาต้มตัวนี้ ก็จะช่วยลดอาการอ้วกได้ดี ช่วยลดกรดในกระเพาะได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยสมุนไพรยาต้มหลังจากฉีดวัคซีนหรือจากแพ้ยา แพ้อาหาร แพ้ สิ่งต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ วันนี้เราก็จะมีสูตรที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ